นางลาวัลย์ อมรรัตน์ ศิษย์เก่ารุ่น 89 เป็นคนแปดริ้วโดยกำเนิด จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ ได้เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยมหิดล ประกาศนียบัตรพยาบาล และผดุงครรภ์ระดับต้น และได้ศึกษาระดับปริญญาพยาบาลศาสตร์บัณฑิต และสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นางลาวัลย์ อมรรัตน์ เข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2527 ตำแหน่งพยาบาลเทคนิค สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา ปัจจุบัน นางลาวัลย์ อมรรัตน์ ดำรงตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ และได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้ปฏิบัติงานและร่วมกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อประชาชน สังคม องค์การสาธารณประโยชน์ เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดี โดยเฉพาะประชาชนในจังหวัดฉะเชิงเทรา ขอแสดงความยินดีกับนางลาวัลย์ อมรรัตน์ ศิษย์เก่ารุ่น 89 ผู้ได้รับคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าดีเด่น ปีพุทธศักราช 2566 พลโททวีพูล ริมสาคร ศิษย์เก่ารุ่น 91 เป็นคนแปดริ้วโดยกำเนิด จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหาร ตท.25 และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จปร. 36 รับราชการทหาร มีความเจริญก้าวหน้า เสียสละเพื่อประเทศชาติ และเป็นพลังของแผ่นดิน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน พลโททวีพูล ริมสาคร สนับสนุนทั้งกำลังทรัพย์ กำลังสติปัญญา ให้กับกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์อย่างสม่ำเสมอ อาทิ ร่วมเป็นคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผู้สนับสนุนเงินส่วนหนึ่ง จัดทำห้อง Smart Classroom แนะแนวรุ่นน้องที่สนใจ เข้าเรียนโรงเรียนเตรียมทหาร เป็นกรรมการและอุปนายกสมาคมศิษย์เก่า เบญจมราชรังสฤษฎิ์ ปีพุทธศักราช 2550 ถึง 2554 และที่สำคัญได้ประสานงานขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ก่อสร้างอาคารเรียน 8 จนเป็นผลสำเร็จ ขอแสดงความยินดีกับพลโททวีพูลริมสาคร ศิษย์เก่ารุ่น 91 ผู้ได้รับคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าดีเด่น ปีพุทธศักราช 2566 พันตำรวจเอกนิพนธ์คล้ายสิงห์ ศิษย์เก่ารุ่น 92 เป็นคนแปดริ้วโดยกำเนิด จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ ระดับอุดมศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้รับปริญญา3สาขา ได้แก่ รัฐศาสตร์บัณฑิต นิติศาสตร์บัณฑิต และศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต เข้ารับราชการตำรวจด้วยความทุ่มเท วิริยะอุตสาหะเป็นที่ตั้ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา พันตำรวจเอกนิพนธ์คล้ายสิงห์ สร้างคุณประโยชน์ต่อกรมตำรวจ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่สังกัด สร้างคุณูปการต่อโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ในฐานะประธานเครือข่ายผู้ปกครอง โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ ปรับปรุงสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และโครงสร้างพื้นฐานเครือข่ายคอมพิวเตอร์ สร้างหอพระให้กับโรงเรียน และยังช่วยกิจกรรมของสมาคมศิษย์เก่า เบญจมราชรังสฤษฎิ์ ทั้งในฐานะกรรมการบริหารสมาคม และสมาชิกคนหนึ่งที่มีความรักในโรงเรียนที่เคยศึกษา ขอแสดงความยินดีกับพันตำรวจเอกนิพนธ์คล้ายสิงห์ ศิษย์เก่ารุ่น 92 ผู้ได้รับคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าดีเด่น ปีพุทธศักราช 2566 นายสุทธิมหะเลา ศิษย์เก่ารุ่น 96 เป็นคนแปดริ้วโดยกำเนิด ได้เรียนรู้ประกอบอาชีพเกษตรกรเรื่อยมา และมีการพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนของอาชีพ โดยเฉพาะการเพาะเลี้ยงปลาน้ำกร่อย นายสุทธิมหะเลา เป็นผู้ค้นคว้า ทดลอง วิจัย เกี่ยวกับการฝึกสอนให้ลูกปลากระพงกินอาหารเม็ด แทนการกินเหยื่อสด ใช้เวลาทดลองวิจัยมากถึง 16 ปี จึงสำเร็จ เมื่อได้ขั้นตอนที่สมบูรณ์แล้ว ได้เผยแพร่องค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรทั่วประเทศ และผู้ที่สนใจจากต่างประเทศมากกว่า 20 ประเทศ จากผลงานเชิงประจักษ์ตามที่กล่าวมาจึงได้รับคัดเลือกให้เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกร่อย ปีพุทธศักราช 2560 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกสมาคม ผู้เพาะเลี้ยงปลาทะเลไทย ถือว่าเป็นปราชญ์เกษตรกรของแผ่นดินอย่างแท้จริง ขอแสดงความยินดีกับนายสุทธิมหะเลา ศิษย์เก่ารุ่น 96 ผู้ได้รับคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าดีเด่น ปีพุทธศักราช 2566 นายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์ ศิษย์เก่ารุ่น 97 เป็นคนแปดริ้วโดยกำเนิด จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ตลอดระยะเวลา 6 ปี เป็นนักเรียนเรียนดี กิจกรรมเด่น เล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ และสร้างสรรค์มิตรภาพในหมู่คณะ ศึกษาต่อระดับปริญญาตรี สาขารัฐศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปริญญาโท สาขารัฐศาสตร์มหาบัณฑิต จาก University of Kent at Canterbury United Kingdom และระดับปริญญาเอก สาขาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต กิตติมศักดิ์ วิศวกรรมโลจิสติกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ตลอดระยะเวลา 25 ปี มีส่วนสำคัญในการผลักดัน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคมขนส่ง และโลจิสติกส์ของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านระบบราง รวมทั้งยังเป็นผู้บุกเบิกจัดตั้งกรมการขนส่งทางราง ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลระบบรางของประเทศ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงคมนาคม หัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านการขนส่ง ขอแสดงความยินดีกับนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์ ศิษย์เก่ารุ่น 97 ผู้ได้รับคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าดีเด่น ปีพุทธศักราช 2566